หน่วยหนังสือเรื่องการเก็บรักษาหนังสือชั้นอนุบาลค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเก็บหนังสือค่ะ วิธีแรกนะคะคือการเปิดหนังสืออย่างถูกวิธีคือ เปิดหนังสือค่อยๆเปิดทีละหน้าเบาๆนะคะ 2นะคะคือเก็บหนังสือเข้าที่ให้เรียบร้อยเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วค่ะ เรียงหนังสือโดยการเอาสันหนังสือออกด้านนอกนะคะ เพราะสันหนังสือจะมีรายชื่อหนังสืออยู่ เราจะได้หาได้ง่ายๆค่ะ ต่อมานะคะคือการจัดหมวดหมู่หนังสือนะคะ เช่นนิทานก็ไว้กับนิทาน หนังสือเรียนก็ไว้กับหนังสือเรียนนั่นเองค่ะ มันทำความสะอาดชั้นหนังสือของเรานะคะ ปัดฝุ่น ใช้ผ้าที่สะอาดนะคะ หรือว่าผ้าไม่เปียกนะคะ เช็ดหนังสือเพื่อให้หนังสือของเราใหม่ และไม่สกปรกค่ะ งานที่มอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งของคุณครูนะคะ เตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะขึ้นมาได้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเก็บรักษาหนังสือนะคะ เราจะทำอย่างไรให้หนังสือของเรานั้นอยู่กับเราได้นานๆนะคะ เด็กๆ เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัติ และเขียนเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ เด็กๆมาดูภาพแรกนะคะ เด็กผู้หญิง เด็กๆลองสังเกตเด็กผู้หญิงคนนี้สิคะว่าเขากำลังทำอะไร เขากำลังเก็บหนังสือเรียงบนชั้นนะคะ เก็บหนังสือเข้าที่นะคะ เด็กๆว่าภาพนี้นะคะ เราควรทำตามไหมคะ เราควรทำตามเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ อ้าวทำกันได้ไหมคะ น่าจะทำได้นะคะ ถ้าเด็กๆมองคุณครูนะคะต่อไปเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ พออ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงลูก เขาเก็บหนังสือเข้าที่ไหมคะ เขาไม่เก็บหนังสือเข้าที่เลย เดินหนีไปเฉยเลย เราควรทำตามเขาไหมคะ ไม่ควรทำตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเครื่องหมายกากบาท ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เด็กๆพอจะทำได้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ อย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมนะคะว่าคุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆของคุณครูนั้นเก่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ